เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากับสองแกนหลักสำคัญในแนวรุกที่จะกลับมาสู่ทีมได้เป็นที่เรียบร้อย คนแรกก็คือหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียที่หายหน้าจากทีมของเราไปยาวตั้งแต่เกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์กับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว เขาเหมือนจะกลับมาได้ตั้งแต่ช่วงปลายปีแต่ก็มาได้รับบาดเจ็บซ้ำที่หัวเข่าไปอีกจนต้องพักยาวก่อนจะกลับมาฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบร่วมกับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีได้เป็นครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ก่อน ทว่าล่าสุดเราก็ได้เห็นภาพของดีอาร์สที่สามารถกลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลได้เมื่อวานนี้ซึ่งมันก็ถือเป็นสัญญาณอันดีว่าเขาจะกลับมาช่วยทีมของเยอร์เกนคล็อปได้ในอนาคตอันไกล ในวันเดียวกันอีกหนึ่งคนที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลอย่างเราๆได้เช่นเดียวกันก็คือทางดาร์วิน นูนเญซดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยที่ก็กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมของเขาได้แล้วเหมือนกัน หากเพื่อนๆจำกันได้เขาได้รับบาดเจ็บข้อเท้าและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในเกมพบกับทางเรอัลมาดริดตอนศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ อาการบาดเจ็บดังกล่าวทำให้เจ้าตัวต้องถอนตัวจากการรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยด้วยแต่เขาก็หายกลับมาได้ทันก่อนเกมนัดสำคัญของพรีเมียร์ลีกที่มีคิวจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ มาลิเวอร์พูลต้องยกพลบุกไปเยือนทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมหลังจากเจอกันมาแล้วสองครั้งในปีนี้โดยที่แอนฟิลด์นั้นในเกมลีกเราเอาชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนจะบุกไปพ่ายที่สนามแห่งนี้ในศึกคาราบาวคัพรอบสิบหกทีมสุดท้ายสามประตูต่อสองแต่แน่นอนว่าการที่เราจะได้ตัวหลักสำคัญกลับมาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมก็ย่อมจะเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับทีมของเยอร์เกนคล็อป ไหนๆก็ส่องความพร้อมของทีมเราในเบื้องต้นกันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้เรามาดูทางฝั่งคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะต้องมาเจอกับข่าวร้ายซึ่งหมายความว่ามันจะเป็นข่าวดีสำหรับทีมของเรากันบ้าง เมื่อพวกเขาส่อแววร้ายทางเออร์ลิ่ง เบราน์ ฮาลันด์ศูนย์หน้าตัวเก่งที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บขาหนีบระหว่างการรับใช้ทีมชาตินอร์เวย์และต้องถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติไป ล่าสุดหากเราเช็คการฝึกซ้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวานนี้ก็ยังคงไม่ปรากฏเงาของฮาลันด์ทำให้บรรดาสื่อที่ประเทศอังกฤษคาดหมายกันว่าโอกาสที่เขาจะฟิตทันเกมเจอกับลิเวอร์พูลในคืนวันพรุ่งนี้นั้นมีไม่มาก ทั้งนี้หลังจากการถอนตัวจากเกมทีมชาติแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ส่งฮาลันด์ไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเฉพาะทางที่เมืองบาร์เซโลนาในประเทศสเปนเพื่อเร่งการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขา ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวก็คืออัฟอิงเก้ฮารันพ่อบังเกิดเกล้าของเขานั่นเองซึ่งเขาก็ยอมรับก่อนหน้านี้ว่าต้องลุ้นหนักกับโอกาสการกลับมาลงสนามในการเจอกับทีมของเรา แมนเชสเตอร์ซิตี้มีความร่วมมือกับโรงพยาบาลในเมืองบาร์เซโลนาดังนั้นพวกเขาจึงส่งเออร์ริงไปตรวจอาการเพิ่มเติมและรักษาตัวที่นั่นฮาลันผู้พ่อให้สัมภาษณ์กับทางทีวีทู จากนั้นก็มีนักกายภาพของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาคอยดูแลเขาผมเองก็ไม่ใช่หมอและผมก็คิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องยากที่เขาจะฟิตได้ทันเกมเจอกับลิเวอร์พูลนะ คุณคงไม่สามารถให้นักเตะที่ไม่ได้ฝึกซ้อมมาเป็นเวลาถึงสองสัปดาห์เต็มลงสนามในทันทีเลยมันจะต้องมีกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปแต่พวกเขาอาจจะเลือกเสี่ยงก็ได้นะทว่าหากเขายังไม่ได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมอย่างเหมาะสมผมคิดว่าเขาก็จะไม่ได้เล่นเขาเป็นคนที่จะต้องได้รับการดูแลแบบพิเศษเพราะเขาใช้การวิ่งด้วยความเร็วสูงมากและมีการเคลื่อนที่ค่อนข้างเยอะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะในแนวรับ เมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรได้ขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่งเลยว่าทีมของเรามีโอกาสเซ็นสัญญากับทางเอวานอินดิกาปากกหลังอนาคตไกลจากสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวล่าจะกลายมาเป็นนักเตะคนแรกที่ตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีหลังจากเขากำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัด อย่างไรก็ตามนิวโจนส์นักข่าวสายลิเวอร์พูลของทางโกลเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังก็ออกมาให้ข้อมูลในอีกด้านหนึ่งว่าจากสิ่งที่เขาได้รับการบอกกล่าวมานั้นทีมไม่ได้ความสนใจในตัวเอนดิก้าอย่างที่มีการพูดกัน โชคร้ายหน่อยนะแต่จากบทสนทนาที่ผมไปพูดคุยมาเกี่ยวกับเอวานอินดิก้าผมคงต้องบอกว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ความสนใจในตัวเขาไม่แบบไม่เลยโจนส์กล่าว มันชัดเจนว่าเขาดูเหมือนจะต้องย้ายไปอยู่กับสโมสรใหม่ในที่ไหนสักแห่งตอนช่วงซัมเมอร์นี้แล้วมันก็มีหลายสโมสรเสียด้วยที่ให้ความสนใจในตัวเขาจากคุณสมบัติของเขา เมื่อเรามาพิจารณาดูเราจะเห็นว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มจากบุนเดสลีกาเขาผ่านการเล่นยูโรปาลีกมาแล้วเขาเคยมีประสบการณ์ในแชมเปี้ยนลีกด้วยเขาลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเขามีขนาดตัวที่ใหญ่แถมยังย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวอีกดังนั้นใช่เลยทุกสิ่งทุกอย่างมันดูสมเหตุสมผลไปหมดแต่ผมคงต้องบอกว่าจากการที่ผมได้พูดคุยกับคนภายในสโมสรลิเวอร์พูลรวมถึงคนที่อยู่รายรอบสโมสรด้วยพวกเขากลับปฏิเสธข่าวเหล่านั้นที่ออกมาและด้วยความสัตย์จริงเลยผมเองก็เชื่อในสิ่งที่พวกเขาพูดเสียด้วยว่าเราไม่ได้สนใจเขา ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพที่มาแรงแซงทางโค้งเสียเหลือเกินในชั่วโมงนี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือเมสัน เม้าท์มิดฟิลด์เลือดผู้ดีของเชลซีหลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและจนถึงตอนนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ล่าสุดทาง The Athletic สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ได้เขียนบทวิเคราะห์ถึงประเด็นนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจและพวกเขาก็ยกให้ลิเวอร์พูลคือเต็งจ๋าแบบนอนมาในการคว้าตัวเขามาครอบครอง ความสนใจจากลิเวอร์พูลในตัวของเมสัน เม้าท์เป็นเรื่องจริง Athletic ระบุ เราได้รับแจ้งมาว่ามันมีการพูดคุยกันอย่างจริงจังในประเด็นเรื่องความเป็นไปได้ของการทาบทามเขา ลิเวอร์พูลพูดคุยกันไปถึงขั้นที่ว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอสัญญาแบบใดจึงจะสามารถจูงใจให้นักเตะยอมย้ายไปอยู่กับพวกเขาได้ด้านเชลซีเองก็เหมือนจะยอมรับความเป็นจริงแล้ว พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ถึงตอนที่เขาหมดสัญญาและย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวดังนั้นมันจะมีการขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้หากมองเห็นแล้วว่าเขาจะไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ จากคุณภาพและอายุของเขาเชลซีจะเรียกค่าตัวที่เจ็ดสิบล้านปอนด์แม้ว่าเขาจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายแล้วก็ตามที แต่พวกเขาจะได้ค่าตัวตามนั้นสำหรับเมาส์หรือไม่แล้วจะเป็นจริงได้แค่ไหนยังคงต้องรอดูกัน นั่นคือข้อความบางส่วนจากบทวิเคราะห์ของ The Athletic ก่อนที่สุดท้ายพวกเขาจะขมวดปมให้เข้าใจง่ายๆว่าจากทุกสโมสรที่ความสนใจเข้ามาลิเวอร์พูลคือทีมที่อยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งที่สุด ส่วนค่าตัวที่ทางเชลซีได้ตั้งเอาไว้ที่เจ็ดสิบล้านปอนด์นั้นยังเป็นเพียงตัวเลขในเบื้องต้นซึ่งหากผ่านการเจรจาอย่างเหมาะสมก็สามารถต่อรองกันได้และมีสัญญาของนักเตะเป็นตัวบีบพวกเขาอีกทาง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นของเมสัน เม้าท์อีกเช่นเดียวกันแต่มาดูอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจซึ่งน่าจะพอสะท้อนอะไรได้หลายๆอย่าง นั่นก็คือมุมมองของบ่อนและพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษที่หลายๆครั้งพวกเขาก็เป็นเครื่องชี้นำได้ว่าดีลนี้จะออกมาในทิศทางใดจากข้อมูลวงในที่พวกเขามีสำหรับในเคสของเมาท์เองก็เช่นเดียวกันเมื่อมันได้มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจนถึงสื่ออย่างทางลิเวอร์พูลเอ็กโคต้องนำมาวิเคราะห์กันต่อ หากเรามาดูในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้จะพบว่าอัตราต่อรองที่ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีจะมาลงเอยกับลิเวอร์พูลของเรานั้นอยู่ที่เพียงแทงหนึ่งจ่ายสิบหกไม่รวมทุนซึ่งหมายความว่ามันมีโอกาสน้อยมากๆนั่นเอง แต่ล่าสุดทางโบนัสโค้ดเบ็ดได้ปรับอัตราต่อรองที่เมาส์จะมาลงเอยในถิ่นแอนฟิลด์ลงมาแบบฮวบฮาบมาเหลืออยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่แทงหนึ่งจ่ายสองไม่รวมทุนหรือหายไปถึงแปดเท่าตัวหากเทียบกับตอนออกสตาร์ทซีซั่น นั่นทำให้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ก้าวขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแบบนอนมาที่จะได้ลายเซ็นของนักเตะได้มีทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามมาห่างๆเป็นอันดับที่สองที่อัตราต่อรองแทงหนึ่งจ่ายหกไม่รวมทุนตามมาด้วยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอันดับที่สามที่แทงหนึ่งจ่ายสิบสองไม่รวมทุน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ